สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่วงแลงๆ นะครับเนาะ มื้อนี้เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา มาเบิ่งป่าข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งป่าข้าวว่า ห้วย ข้าวคือเหลืองไวแท้พี่น้อง ลงมามื้อนั้นยังบ่ทันแบบแก่อยู่เด้อพี่น้อง หัวตะถอก ย่างลงมามื้อนี้พัดเหลืองแล้ว กลางเดือนนี้บ่มันก็สิได้เกี่ยวแล้วบ่นี่ น้ำก็แห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพามาหาเลาะเบิ่งป่าข่อนเนาะครับ เอาบรรยากาศเก่าๆ สมัย 30-40 ปีที่แล้วเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยครับพี่น้อง เพียงแอวตรงนี้ครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยเพียงแอว อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ พามาเลาะเบิ่งลงกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยครับนี่ พอดีได้ยินเสียงปลาเต้นลงติ่งน้ำอยู่ครับ คล้ายๆ ว่าน้ำมันแห้งนะพี่น้อง แต่ว่า โอ้ อันนี้ก็มีอยู่ ตายก็มีครับ แต่ว่านกหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นว่าสิลงมาแล้วมีอยู่เด้อพี่น้อง นาผมนี่นกมันหลาย นกลงแต่ละเทื่อนี่ 100 200 ครับ กบยังบ่มีเลยครับ กบอะ อยู่ในทุ่งไฮ่ทุ่งนา เมื่อก่อนมันบ่มีเด้อครับ อันนกพวกนี้ บาดนี้ซุมื้อจักมาแต่ไส เร็วเนาะพี่น้องเนาะ มาแป๊บเดียวมาอยู่บ้าน ก็สิครบ ใกล้สิครบปีหนึ่งแล้วครับ ก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่เจ้าของอยากใช้พี่น้อง คนเฮามันอายุสั้นเนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากใช้ชีวิตแบบใดก็ใช้เนาะ แล้วแต่ผู้ใดมัก นี่ผมก็ถือว่าผมได้ใช้ชีวิตที่โหยหานะครับ ที่โหยหามาโดน มาอยู่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา เพราะว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ต้องดิ้นรน ต้องดิ้นรนหาเงินหาทอง อยากมีนั่นอยากมีนี่แหละครับ เอ้า คือบ่มีพี่น้อง ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงมัน ดิ้นอยู่ นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ มีปลาอย่างนี้ดิ้นอยู่นี่ ปลาข่อน้อย มีปลาข่อน้อย แล้วมีหยังอีก ปลาเข็ง นี่ครับ บ่หลายปานใด บ่หลายปานใด แต่ก็มีอยู่ นั่น นี่ครับพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่ง เห็นบ่เนาะพี่น้อง ไอ้แสง นี่ครับ ปลาเข็ง ได้ปลาเข็งเลยครับนี่ พอดีก็จะเอาไปใส่เบ็ดนะครับ แต่ซ่าน้อยเดียวนี่ ซ่าน้อยเดียวบ่ทันนกเลยครับนี่ โอ้ย หลายตัวอยู่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เป็นจังไดเนาะ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างประเทศเนาะครับ บ่ได้พ้อบรรยากาศจังซี่โดนแล้ว หาปลาข่อนนำไฮ่นำนาเนาะครับ บางคนบ่พ้อโดนอีหลีเลยครับ ใช้ชีวิตแบบนี้เสีย บรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศบ้านนอกจังซี่เนาะครับ ปูก็เริ่มสิเข้าไงแล้วครับ เริ่มสิเข้า เอ้ย เริ่มสิเข้าฮูแล้วครับ ขุดฮูแล้ว สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาขุดเอามาเอาะใส่ผักชีลาว โอ้ย ก็ยังแซ่บคักแท้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้ว คิดฮอดบ้านกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างแดน อยู่อเมริกาก็ดี ทางยุโรปก็มีครับ ทางยุโรป ทางอิสราเอล นี่ครับ พอดีเอาคุมานำครับ ผมก็สิเก็บปลา ปลาลูกคอก เอ้ย มันปลาลูกคอก <laughs> ปลาข่อน ปลาข่อนพี่น้อง บางคนเบิ่งบ่เข้าใจก็สิบ่เข้าใจอีหลีเด้อพี่น้อง บ่เข้าใจว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใด นี่ครับ นี่ ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อน ที่ผมลงคลิปลงหยังไปก็อยากให้พี่ให้น้องนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศเบิ่ง เพิ่นจั่งสิได้คลายความคิดฮอดบ้านแหน่ จั่งซั้นล่ะครับ ก็ได้ นี่ครับ ปลาเข็งน้อย หาเพิ่นห่างหายไปโดนเนาะ มันก็เป็นยาชูกำลังเติมพลังจั่งหนึ่งเลยครับ ที่มาเบิ่งแล้วคลายความคิดฮอดได้เนาะพี่น้อง ปลาเข็งเลยพี่น้อง ปลาเข็ง เนี่ย พอดีใส่เบ็ดเลยครับนี่ พอดีใส่เบ็ดใส่แหนบ แงบกบ ผู้ลางคนเพิ่นสิว่า เอ้า คือบ่เอาไปปล่อย เพิ่นสิว่านะพี่น้อง มันก็เป็นวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวิถีชีวิต เป็นการหาอยู่หากินของเฮา แล้วแต่มุมมองนะครับ นี่พี่น้อง ถ้าแม่นเอาไปหมกก็สิแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็มีอยู่ หาปลาข่อน หาปลาข่อน เขาก็สิเหลืองพอเขา ปลาข่อนที่เพิ่นค้างอยู่จังซี่ เพิ่นลงบ่ทันพี่น้อง เพิ่นลงน้ำบ่ทัน ลงไปนำน้ำบ่ทัน เขาก็เหลืองแล้วพี่น้อง โอ้ ปวดหลังพี่น้องเอ้ย ก้มโดน จักหน่อยก็สิเหลืองแฮงกว่านี้เด้อ กลางเดือนนี้ครับ ลมหนาวก็วีวีเข้ามาแล้วพี่น้อง ทางยุโรป ทางอเมริกาก็สิเริ่มหนาวแล้ว ได้อยู่เด้พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้ ได้ยินไหมเล่า เสียงนี้พี่เฝ้าเรียกหา เอาบรรยากาศเก่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาร้องเพลง มาร้องหยังให้ฟัง เข้ากับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พร่ำเพรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็น ไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ๋ยจะลอย รักเอ๋ยจะลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรมย์ โอ้ ตรงนี้หลายเด้อพี่น้องนี่ ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริ่งระงม น้องปล่อยให้พี่ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอง ต้องรอคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเขียว พี่นี้คอยเหลียวคอยนับวันรอคืนมา กลับเถิดนา ทุกเวลาพี่คอย นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ผมก็คิดฮอดแต่เพลงสมัยเก่าๆ ล่ะครับ ผู้ใดอายุประมาณ 40 ขึ้นเนาะพี่น้อง 40 ขึ้น 50 เนี่ย สิเข้าใจบรรยากาศจั่งซี้นะครับ สิเข้าใจบรรยากาศจั่งซี้ อารมณ์จั่งซี้เนาะ โอ้ คักอยู่เด้พี่น้อง หลายอยู่เด้ ก็สิเอาไปใส่เบ็ด แต่ใส่เบ็ดบ่เบิดก็สิเอาไปปล่อยแหละครับ ไปปล่อยลงสาลงกระชังแหน่จั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นก็สิหมุนขี้ตมเนาะ ขอบคุณผู้ใด พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวอิ่มฟ้าวเบื่อกัน ผมก็ได้พี่ได้น้องนี่แหละ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาหยังกันนำ แลกเปลี่ยนแชร์กันเบิ่งเนาะครับ ผมก็อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาผม แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่แหละครับ เลาะเล่นย่างเล่น อันนี้คงมีปู มีบ่ปู โอ้ มีปูน้อยพี่น้อง นี่ปูน้อย ปูน้อยส่ำนี่ไปใส่เบ็ดนี่กำลังดีเลยพี่น้องนี่ ครับผม ช่วงนี้ก็ตะเว็นค่ำค่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศป่าเขาทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะครับเนาะ แต่ผู้ใดเบิ่งแล้วก็มัก ถ้ามักบรรยากาศจั่งซี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ให้คนที่เพิ่นอยู่ต่างบ้านต่างเมืองที่เพิ่นบ่เคยเห็น ให้เพิ่นเห็นว่าบ้านเฮานาเฮามันเป็นจั่งใด บรรยากาศมันเป็นจั่งใดจึงเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ จั่งซี้ล่ะ ฝรั่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นนี่ ห้วย เพิ่นก็สิว่า โอ้ เจ้านี่คือรวยแท้ ว่าเด้ ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวก็หลาย ที่ดินก็หลาย เพิ่นว่าเด้ครับ แต่ว่าบางเทื่อคนไทยเฮานั่นบ่เห็นค่าเนาะครับพี่น้อง ฟ้าวเก็บกำเก็บเงินนะครับพี่น้องเด้อ กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาครับผม มันไปจั่งใดก็จั่งใดก็ มื้อหนึ่งก็ต้องคืนมาบ้านคือเก่าล่ะครับ กลับมาบ้านเฮาพี้ละ มาอยู่บ้านพี้ละ ยากดีมีจนก็มาหาอยู่หากินอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาพี้ละครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ